สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ รถบ้านสภาพดีนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวเลยนะคะ ออกทริปเที่ยวได้สบายๆค่ะทุกท่าน รถสภาพดีพร้อมใช้เลยนะคะ Honda crv รถยนต์ปี ศูนย์สอง เกียร์ออโต้นะคะ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ ภายในค่ะ แอร์เย็นช่วงล่างดีเกาะถนนดีนะคะ ใช้งานได้ทั้งแก๊สและน้ำมันค่ะ สองระบบเลยนะคะ ภายในกว้างๆนั่งสบายสวยดูดีค่ะทุกท่าน ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ มีจอเตือนความร้อนตั้งอุณหภูมิให้เตือนอุณหภูมิที่เราต้องการได้เลยนะคะ ภาษีพรบปี หกหก เลยค่ะ เดือนกันยา มีวิทยุจอ Android ใช้งานได้นะคะ ซับเบสใต้เบาะมีครบค่ะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ รถสภาพดีเลยค่ะทุกท่าน สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ เชื้อเพลิงสองระบบ รถอยู่แถวหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ คันนี้นะคะ สนใจติดต่อไปดูรถไปทดลองขับได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงด้วยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ แนะนำให้นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ